สวัสดีครับ kampanat ton นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys ครับผมและตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Mega Plaza สะพานเหล็กครับ ใน EP นี้ครับผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตของเล่น Action Figure ในสเกล1:12 นะครับว่าตอนนี้มีอะไรออกมาแล้วบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Bandai Hasbro mcfarlane Toys NECA หรือว่า medi com toy นะครับ ก็ไปดูกันครับว่าตอนนี้ใน Summer ปี 2022 นี้มีของเล่นอะไรออกมาใหม่ๆกันแล้วบ้างครับ ไปอัปเดตกันครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง kampanat ton ครับขอฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอัปเดตข้างใน Mega Plaza กันเลยครับสำหรับร้านที่ขาย Action Figure Scale 1:12 เยอะๆนะครับ ก็ผมจะขึ้นมาดูที่ชั้น 3 เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาดูกันครับว่า แต่ละร้านมีตัว figure อะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันบ้างครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาที่โซนด้านในเลยนะครับ ยิมด้านในสุดที่จะมีลิฟต์นะครับ ก็มาอยู่ที่ร้าน Toy Selected นะครับนี่ Devil Group นี่นะครับ ร้าน Toy Selected ก็มีสองฝั่งตรงนี้เลยนะครับ มาดูกันครับว่าตอนนี้มีอะไรมาใหม่ๆอัปเดตกันบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ Bandai นะครับSH Monster Art ก็มีกาเมรา4,900 ครับ Godzilla เวอร์ชันนี้ 4,900 นี่ Mecha Godzilla จากหนัง Godzilla vs Kong นะครับ 6,900 แล้วก็มีตัวคองก็ 2,750 แบบนี้ ตัว Godzilla ก็มีนี่ 4,290 แบบนี้นะครับ หรือว่าเวอร์ชัน Burning แบบนี้ ใครตามหาอยู่มีราคาตามนี้นะครับ ร้านนี้มีของ Godzilla เยอะเลยนะครับ หลายๆเวอร์ชันเลย ไททันก็มี หรือว่าจะ Monster Hunter ก็มีนะครับ ใน Godzilla มีหลายเวอร์ชันมากเลยนี่เวอร์ชันแบบเวอร์ชันหนังภาคโบราณเลยนะ 6,900 นี่เวอร์ชัน2001 7,900 นะครับ ราคาตามนี้นะครับ หรือว่าจะจากในซีรีส์ Netflix Godzilla Singular Point Jet Jaguar 4,900 นะครับ แล้วก็ Godzilla เวอร์ชันนี้ในซีรีส์เหมือนกัน 5,900 นะครับ Godzilla เยอะเลยนะครับ ใครสาย Godzilla เนี่ย Action Figure เยอะเลย ลองดูด้านหน้าๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในเพิ่มเติม มาดูทางตู้ด้านนี้นะครับ ก็จะมีเป็นแบบพวก Kamen Rider อะไรแบบนี้นะครับ มด X ต่างๆ ผมก็ไม่ใช่สาย Kamen Rider นะครับ อาจจะไม่รู้จักว่ามีแต่ละตัวชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าถ่ายมาให้ดูอัปเดตกันว่าที่ร้าน Toy Selected อันนี้ Action Figure Scale 1:12 ของ bandai นะครับ เรื่องจากเรื่อง Kamen Rider เนี่ย ตอนนี้มีตัวพวกนี้อยู่นะครับ ราคาก็มีประมาณ 4,000 ถึง 5,000 อะไรแบบนี้นะครับ แต่ละตัวนี่ตามนี้เลย ใครสายที่สะสมพวก Kamen Rider 1:12 เนี่ยมีเยอะมากๆครับ เดี๋ยวขอเข้ามาดูที่ฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ก็มีเป็นแบบของ Saint Cross Mist นะครับ ต่างๆ Gold Saint ต่างๆ อะไรแบบนี้ ของเซนเซย่านี่เยอะเลยนะครับ ที่เป็นสเกล 1:12 ก็มีราคาประมาณ 4,000 5,000 นะครับ บางตัวก็ถึงหมื่นเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่หายากแล้วนะครับ เป็นล็อตญี่ปุ่นด้วย ราคาก็อาจจะสูงขึ้นไปนะครับ หรือว่า ตัวอย่างชิริว เซนเซย่าแบบนี้ครับ ก็หลักประมาณ 3,000 กว่านะครับ ตัวนี้ 3,000 นะครับ เวอร์ชันฮ่องกง ตัวนี้ชุนนะครับ เซนครอสมิธ EX ก็ 3,200 ครับ ชิริว 3,400 อิคิ 2,900 ครับ ทางด้านนี้ก็จะมี action figure ของเรื่องอุลตร้าแมนเยอะๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์ประหลาดต่างๆจากอุลตร้าแมนแบบนี้ครับ แต่ละตัวก็ราคาแตกต่างกันไปนะครับ ตามนี้เลยจะเป็นตัวที่เราคุ้นเคยนะครับ หน้าตาคุ้นเคยตัวเด่นๆจากเรื่องอุลตร้าแมนนะครับ พวกสัตว์ประหลาดไคจูต่างๆ แล้วก็มีอุลตร้าแมนเนี่ยอย่างนี้ 1,800 ก็มีนะครับ ราคาไม่แพงมากก็มีหรือว่าอุลตร้าทาโร่อันนี้ อุลตร้าหลายๆอุลตร้าเลยนะครับ ราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ อุลตร้าแมนเยอะมากๆเลยครับ หลังๆผมไม่ได้ดูก็จะไม่คุ้นแล้วนะครับว่ามีตัวใหม่ๆชื่ออะไรกันบ้าง แต่ Action Figure เนี่ยของอุลตร้าแมน bandai ก็คือทำออกมาเยอะมากๆเลยเช่นกันนะครับ หรือจะเป็นจากนักกีฬาอย่างนี้นะครับไมเคิลจอร์แดนก็มี อันนี้เป็นของ medi com toys นะครับลาย mafex นี่ก็มีนะครับ
คือเด
mafex ก็มีของ Hero Marvel ด้วยนะครับ
ไอ้นี่บูผู้หญิง
Spider-Man แบบนี้
เออบูผู้หญิงคืออะไรวะไม่รู้งงเหมือนกันมันมีไงเขาบอกมันมีคู่
หรือว่า จาก DC นะครับ Justice League ตัวนี้ไซบอร์ก
ไม่ได้ดูหรอ
เวอร์ชันแรกที่ออกมาตอนนี้มีทำเป็น re อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ
ทำเลย
อาจจะออกปีหน้า
ทำแมว
แต่ตัวนี้ 3,500 นะครับ
ยูกิมาเนี่ย
Black Panther Spider-Man แบบนี้
นี่ เออเอฟดี
แล้วก็จาก
อันนี้ของไอ้โมไกก็น่าเก็บ
DC จาก comics นะครับ
ชื่ออะไรนะ
ก็มี Joker Batman
โอ ไม่ใช่โอ ชื่ออะไรวะ
ต่างๆ Superman
อาโอ อะไรวะเมกาเรนเจอร์
Hulk แบบนี้นะครับ ของ Marvel ก็มี Magneto
มาเมกาเรนเจอร์
นี่นะครับ Psylocke
เนี่ยดิยังไบโอ
พวกนี้ผมว่าหายากแล้วนะครับ mafex ลายนี้
เราไม่ซื้อ ซื้อของไบโอ
จากเรื่อง Star Wars ก็มีเยอะเลยนะครับ นี่ พวก Stormtrooper ต่างๆนะครับ หรือว่าตัว character ต่างๆ จากหนัง Star Wars นะครับ แบบนี้ ควายคอนจินนะครับ 5,500 รถ Japan ครับ Princess Leia หรือว่าจะ Obi-Wan Kenobi Luke Skywalker แบบนี้นะครับ Mandalorian ก็มี ด้านล่างก็มีอีกนะครับ นี่ครับอนาคินก็มีแบบนี้นะครับ แล้วก็พวก Stormtrooper ต่างๆเวอร์ชันต่างๆ ราคาก็แตกต่างกันไปครับ อันนี้ก็มีชิวเบคก้านะครับ ของอุลตร้าแมนก็ยังมีอีกตรงนี้อีก เยอะเลยนะครับ อีกหลายตัวเลย ทั้งแถบนี้เลยอุลตร้าแมนเยอะมาก ลงมาชั้นล่างตรงนี้ก็ยังมีของมาเวลอีกเยอะเลยครับ จากหนังมาเวลนะครับอเวนเจอร์ต่างๆ นี่ครับกัปตันมาเวล แบล็กวิโดว์โลกิทอ อะไรพวกนี้ครับ ก็มีราคาประมาณ 2,000 ขึ้น 3,000 กว่าๆประมาณนี้ครับ นี่จากการ์ตูนก็มีนะครับ เรื่อง Dragon Ball แบบนี้ หลายๆตัวเลย Dragon Ball เนี่ยของbandaiก็ทำออกมาเยอะมากๆ character ต่างๆ ใครที่ติดตามดูนะครับ ก็จะรู้ว่า มีหลายเวอร์ชันเหมือนกันที่ทำออกมา เนี่ยผมสีต่างๆ แบบใหม่ๆ หลังๆผมไม่คุ้นแล้วนะครับ ว่า เรียกว่าเวอร์ชันชื่ออะไรกันบ้างแต่ก็มี ขาย เวอร์ชันตามนี้ราคาตามนี้นะครับ เยอะมากๆเลยใครสายสะสมของ Dragon Ball เนี่ย มาเลือกดูร้านนี้กันได้ ข้างล่างตรงนี้ก็ยังมีอีกนะครับนี่ เขาเรียกว่าชื่ออะไรบ้างแล้วผมไม่แน่ใจ ราคาประมาณนี้นะครับเห็นป้ายราคากันอยู่เนาะ ก็พวกต่างๆตามนี้นะครับ เต่านินจาก็มีนะผมไม่รู้ว่าbandaiก็ทำเต่านินจาด้วย ทำ action figure ของเต่านินจาด้วย 2,600นะครับตัวนี้แล้วก็มีเป็นพวกนักมวยปล้ำนะครับใช่ไหมใครสายกีฬามวยปล้ำมี figure ตามนี้ครับเดอะร็อกก็มีนี่ ก็มีนารูโตะ นะครับบรูซลีก็มีนะแล้วก็มี เฟรดดี้เมอร์คิวรี เวอร์ชันนี้นะครับกับอีกเวอร์ชันหนึ่ง จากเกมก็มีครับของ Mario นี่ Super Mario แบบนี้ ก็จะมี Action Figure ตัวต่างๆที่bandaiผลิตออกมาครับ Mario แบบนี้พวกเห็ด มาทำเป็นแบบไดโอรามาเหรียญ เหมือนแบบในเกมเลยน่ารักดีนะครับ นี่ ลุยจิ ก็มาริโอชุดนี้ เซเลอร์มูนนะครับมีเหมือนกันเป็นเวอร์ชันที่ออกใหม่ ที่ผลิตลงสีใหม่ให้เหมือนอนิเมะ จากเกม Street Fighter ก็มีครับ ตัวตามนี้นี่เคนมาสเตอร์แคมมี่ นะครับเวก้าซากุระ ของการ์ตูนเรื่องโคนันก็มีตามนี้ครับ ตอนนี้ก็เดินมาอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับร้านเลขที่นี้นะครับ นี่ครับก็เป็นพวกคาเมนไรเดอร์มีเช่นกันครับอีกเยอะมากๆเลย นี่มีเป็นแบบเป็นตัวมังกรด้วย ของซูเปอร์ฮีโร่มาเวลจากหนัง MCU ก็มีอีกเยอะเลยนะครับ ตามนี้เลย ก็จะมีป้ายบอกที่เป็นตัวเลขไว้นะครับ เลข1ก็คือเข้าใจว่าเป็นมือ1นะครับ แล้วก็ที่มีเลข2ก็คือเป็นมือ2นะครับ ก็มีราคาตามนี้ครับ ตรงนี้ก็ยังมีอีกนะครับ Black Widow ก็มีอันนี้ชุดขาว ฮักแบบนี้นะครับ พวกแบบ Power Ranger แบบนี้ก็มีนะครับ ตัวสีเหลืองกับสีดำ สีน้ำเงินแบบนี้ครับ นี่ Jetman ก็ยังมีอันนี้เป็นมือสองนะครับ Power Ranger Zyuranger อะไรแบบนี้นะครับ figure จากเรื่องอุลตร้าแมนของ bandai ที่ร้านนี้ก็ยังมีอีกเยอะมากๆเลยครับ มีหลายเรียกว่าหลายแบบหลายรุ่นหลายซีรีส์เลยนะครับ จากหนังอุลตร้าแมนภาคใหม่ก็มีด้วยนะครับ แบบนี้เลย figure จากเรื่อง Star Wars ของ bandai ที่ร้านนี้ก็มีอีกด้วยเช่นกันนะครับ ก็เรียกว่าบางร้านก็อาจจะมีตัวนี้อยู่แต่ว่าอีกร้านอาจจะไม่มีนะครับ ก็ต้องมาลองดูให้ทั่วๆนะครับ ว่าตัวที่เราตามหาเนี่ยร้านไหนจะมีบ้างครับ ส่วน figure จากเรื่อง Dragon Ball นะครับ ของที่ร้านนี้ก็มีอีกเยอะมากๆเช่นกันครับ ไม่แพ้กับร้านที่แล้วที่ได้ดูไปเลยนะครับ ก็มีตัว character ต่างๆนะครับ บางแบบก็ร้านที่แล้วไม่มีนะครับ ก็แต่ร้านนี้มีก็ต้องลองมาดูกันนะครับ ว่าใครตามหาตัวไหนอยู่นะครับ ลองมาดูให้ทั่วๆหลายๆร้านนะครับ ก็อาจจะเจอตัวที่กำลังตามหาอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ มีทั้งแบบเก่าแบบใหม่เลยครับผม ตอนนี้ผมก็เดินมาอีกมุมหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของชั้น 3 นะครับ ก็มาดูที่ร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก็จะมีเป็น figure ของ hasbro นะครับ ในไลน์ Marvel Legends เป็นหลักๆอยู่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างตามที่เห็นนี้เลยนะครับ figure ในไลน์ Marvel Legends ของ hasbro เนี่ยจะมีเยอะมากๆเลยนะครับ hasbro ก็จะผลิตตัว figure จาก character การ์ตูน comics เกม แล้วก็หนังนะครับของค่าย Marvel นะครับ อย่างที่ได้เห็นกันนะครับ หนังภาคใหม่ก็มีอย่าง Doctor Strange ภาค 2 นี้นะครับ ก็มีตัว character ตัวใหม่มาวางจำหน่ายแล้วด้วยนะครับ ตัวเก่าๆก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับ จาก Avenger Endgame ก็มีนะครับ หรือตัวจาก comics ต่างๆ จากเกมก็มีแบบนี้ครับ จากหนัง Eternals แบบนี้นะครับผม มีอีกเยอะมากๆเลยครับ เรื่องเก่าๆก็มีนะครับ บางคนที่อาจจะอยากตามหาตัว figure เก่าๆอยู่นะครับ หาที่ไหนไม่ได้ก็ลองแวะมาดูที่ร้านนี้กันได้นะครับ เผื่ออาจจะเจอตัว figure เก่าๆที่ร้านนี้ก็ยังคงพอมีวางขายอยู่บ้างนะครับ ต้องลองมาเลือกดูกันนะครับ ในตู้นี่คือวางเต็มหมดทั้งชั้นทั้งตู้เลยนะครับ มีเยอะมากๆ figure จากตัว character ของค่าย DC Comics ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ mcfarlane Toys สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ Dr. Fate ที่เห็นกันอยู่ มีหลายตัวเลยนะครับ หลักๆ Batman อะไรอย่างนี้ครับ ก็มีเยอะเลยครับ แล้วก็ character อื่นๆของค่าย DC นะครับ จากหนังก็มีด้วยเช่นกันนะครับ หนัง The Batman หรือว่าใน Batman เวอร์ชันอื่นๆ Flash ก็มีนะครับแบบนี้ ตอนนี้ก็มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ ร้านนี้ก็จะมี Action Figure ในสเกล1:12 นะครับ อันนี้จะเป็นของ Figma นะครับ Figma ก็จะทำตัว character เยอะเหมือนกันนะครับ จากเกมการ์ตูน มีทำออกมาหลายเรื่องเลยครับ เยอะมากๆเลยครับ ของ Figma นี่ก็ทำ figure ออกมาดีเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมดูแล้วก็มีสะสมอยู่บ้างบางแบบนะครับ Figma ก็ทำ detail ตัว character ออกมาสวยเลยครับ มีแบบนี้เลยครับ figure จากเรื่องเซนเซย่าของที่ร้านนี้ก็มีเช่นกันนะครับ เป็นพวก Saint Cross Myth แบบนี้นะครับ Saint Cross Myth EX ตัวต่างๆครับผม มีเยอะเลยครับ ราคาก็อย่างตามที่เห็นนี้เลยครับ ตัวเก่าตัวใหม่ก็มีหลายแบบเช่นกันนะครับ หลายเวอร์ชั่นด้วยครับ ลองมาเลือกดูกันได้นะครับ บางตัวก็หายากแล้วนะครับ ร้านนี้ก็ยังคงพอมีอยู่บ้างนะครับ ตามนี้เลย มีเยอะมากๆ หลายแบบหลายเวอร์ชั่นเลยครับ ด้านนี้เขาก็จะมี figure ของบริษัท Medicom Toys นะครับ ในลาย mafex ครับ ก็มีหลายตัวหลายเรื่องเลย แล้วก็มีอันนี้เป็นจาก Amazing Yamaguchi นะครับ ก็เป็นตัว character ต่างๆ ทั้ง DC แล้วก็ Marvel ก็มีนะครับ หรือจะเป็น Revoltech แบบนี้ก็มีครับ จากการ์ตูนของ Disney แล้วก็จะมี figure ของบริษัท bandai ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จากเกมนะครับ จากการ์ตูนต่างๆ ก็มีแบบนี้ครับ นี่ จากการ์ตูนเก่าก็มีครับ คนนั้นก็มีแบบนี้นะครับ หรือว่าซากุระการ์ดแคปเจอร์ก็ยังมีนะครับ ร้านนี้ figure จากหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ bandai ทำมาร้านนี้ก็มีขายเช่นกันครับ ทั้งจาก Marvel แล้วก็ DC ครับ อย่างที่เห็นกันแบบนี้เลย ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้น 4 แล้วนะครับ ก็มาที่ร้าน Neverland นะครับ ร้านนี้ก็จะขาย Action Figure ของ NECA เป็นหลักๆนะครับ ก็สเกล1:12 นะครับ พวกขนาด 6 นิ้ว 7 นิ้วอะไรแบบนี้นะครับของ NECA ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง จากหนัง It นะครับ ตัว Pennywise ก็มีหลายเวอร์ชันเลย อันนี้เป็นแบบชุดผ้าด้วยนะ เวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชันปี 90 แล้วก็จากGodzilla King Kong อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ จากของ Godzilla นะครับ NECA ก็มีทำเหมือนกัน ตัว character จากหนังเก่าค่าย NECA เขาก็ทำขายเช่นกันนะครับ อย่างนี้จากเรื่อง Back to the Future ครับ จากการ์ตูนเรื่องเต่านินจา NECA ก็คือทำออกมาเยอะมากๆเช่นกันครับ ก็มีหลายเวอร์ชันแบบนี้เลยนะครับ ทั้งกล่องแบบแพ็คคู่แพ็คเดี่ยวนะครับ ตามนี้ที่ออกมาตัว character ต่างๆ นี่ครับ เต่านินจาก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ ทั้งจากการ์ตูนจากหนังแบบนี้ครับ และที่เด่นๆเลยนะครับ ค่าย NECA เขาก็จะผลิตตัว character จากพวกหนังสยองขวัญนะครับ หนังระทึกขวัญหนังผีแบบนี้ของต่างประเทศนะครับ หนังฝรั่งแบบนี้ที่เรารู้จักกันดีนะครับ เขาก็จะทำออกมาขาย เรียกว่าหลายเรื่องหลายแบบเลยนะครับ หลายเวอร์ชั่นด้วยนะครับ อย่างที่เห็นกันแบบนี้บางเรื่องก็เป็นเรื่องเก่ามากๆนะครับ บางเรื่องผมก็ไม่ได้ดูนะครับ หรือว่าเรื่องใหม่ๆอย่างนี้ก็มีเช่นกันนะครับ Conjuring Annabelle แบบนี้ หรือหนังแบบพวกสัตว์ประหลาดคลาสสิกยุคสมัยก่อนแบบนี้นะครับ จากเรื่องเกรมลินเนี่ยก็มีทำออกมาหลายตัวหลายเวอร์ชั่นเลยครับ ลองมาเลือกหาดูกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบสะสม figure จากหนังสยองขวัญนะครับ หนังผีเก่าๆแบบนี้ ก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นเลยครับ จากหนังเรื่องต่างๆอันนี้ก็จะเป็น figure จากหนังเรื่องฮาโลวีนนะครับ ก็มีหลายเวอร์ชันเลยครับ แล้วก็หนังเรื่องศุกร์13 ครับผม แบบนี้นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ลองมาเลือกดูกันได้ ใครตามหารุ่นไหนอยู่จากหนังแต่ละภาคอะไรแบบนี้นะครับ มาเลือกดูกันครับ ที่เด่นๆอีกเรื่องเลยนะครับของ neca ที่ทำออกมาขายก็คือจากเรื่องเอเลี่ยนครับก็จะมีทั้ง figure ตัวเอเลี่ยนแล้วก็ตัว character ที่เป็นคนนะครับที่ใส่ชุดอวกาศแบบนี้นะครับตัวเอเลี่ยนเนี่ยก็มีหลายเวอร์ชั่นหลายฟอร์มของเอเลี่ยนเลยนะครับ มีจากหนังเรื่องเอเลี่ยนแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเป็นคู่ปรับกันนะครับคือตัว Predator นั่นเองครับก็จะมี figure จากเรื่องนี้ในหลายๆภาคหลายๆแบบเลยครับ สำหรับ EP นี้ก็ขออัปเดตกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง kampanat ton ติดตามคลิปอื่นๆกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ